สามนักเตะตัวเก๋ากลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง จะไหวเหรอ MVP Hot Issue วันนี้ไปฟังครับ สามนักเตะตัวเก๋าครับกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าจะไหวเหรอเนี่ยนะฮะมีกระแสหลายคนพูดถึงมากมายนะครับว่าแบบเอานักเตะอายุเยอะกลับมาแล้วมันจะเล่นไหวไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมส่วนตัวผมมองว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นแค่บอกอายุครับว่าคนคนนั้นอายุเท่าไหร่แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าสภาพเขาไหวหรือไม่ไหวหรือเล่นไม่ได้แล้วถ้าเขายังเล่นในลีกอย่างสม่ำเสมอลงเล่นให้กับสโมสรอย่างสม่ำเสมอยังคงโชว์ผลงานได้ กับสโมสรอย่างสม่ำเสมอ ผมก็เชื่อว่าเขายังเล่นได้อยู่ คุณบอกว่าเขาจะวิ่งไหวเหรอเขาจะเล่นไหวเหรอ ถ้าเขาเล่นกับสโมสรในทุกๆสัปดาห์ได้ กับทีมชาติอ่ะ ทำไมเขาจะเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าสโมสรเนี่ยมันต้องซ้อมทุกวัน เล่นทุกสัปดาห์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำตรงนั้นได้สม่ำเสมอกับทีมชาติไทยก็ไม่มีปัญหาครับสภาพร่างกายความฟิตเนี่ยมันอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีประสบการณ์ที่ดีจากพวกเขาไปช่วยได้ด้วยทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะครับผมจะบอกว่ามันจะเป็นแต่เฉพาะเด็กดาวรุ่งทั้งหมดเลยก็ไม่ได้หรือจะเป็นผู้เล่นที่อาวุโสทั้งหมดเลยเนี่ยก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันต้องมีความผสมผสานมันต้องมีความสมดุลทั้งตัวผู้เล่นที่เป็น senior กับตัวผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาผสมผสานกันตัวผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยประสบการณ์บางทีกับทีมชาติมันยังน้อยการเจอกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะยังรับมือ ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันมีผู้เล่นที่เป็น senior อยู่ในทีมแล้วเขาสามารถที่จะช่วยบรรเทาสถานการณ์เหล่านั้นให้มัน คลี่คลายลงมาได้กับน้องๆคุมสถานการณ์ได้คุมจังหวะของฟุตบอลได้หรือว่าเขาเรียกเป็น commander คอยให้เสียงส่งสัญญาณให้กับน้องๆคอยบอกได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะช่วยให้เกมมันดีขึ้น smooth ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการที่มีนักเตะประสบการณ์เข้ามาแล้วเขายังอยู่ในสภาพที่ดีเล่นได้อย่างเช่นอุ้มตังแล้วก็มุ้ยเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าจะช่วยให้ทีมดีขึ้นได้ นะครับสไตล์ของโค้ชแต่ละคนอย่างที่บอกไม่เหมือนกันโค้ชอิชิอิอาจจะไม่ได้อยากใช้นักเตะที่มีอายุเยอะนะครับแต่โค้ชฮัสสันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเขามองเรื่องผลงานเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ความต่างแตกต่างกันไปนะฮะก็ไม่เป็นไรผมก็เชื่อว่านักเตะมีประสบการณ์เข้ามาช่วยก็ดีครับมันมีหลายๆอย่างผมว่ามันจะช่วย สร้างความสมดุลในทีมให้มันเกิดขึ้นได้มากเลยนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยต่อไปแล้วกัน อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขผมจะบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาอายุเนี่ยมาเป็นตัวตั้งว่าคนคนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ผลงานมันอยู่ที่สภาพร่างกายเขา ที่เล่นอยู่กับสโมสรในปัจจุบันนี้ ถ้าเขายังทำได้อยู่ทีมชาติเขาจะติดก็ไม่มีปัญหาครับ MVP Hot Issue วันนี้นะครับก็เคลียร์เล่าให้ฟังแล้วกันหรือว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันของนักเตะที่อาวุโสที่จะเข้ามาอยู่ในทีมที่คุณก็บอกว่าเอ้ยไหวไม่ไหวเนี่ยผมอะมองว่าเขายังไหวอยู่แต่สุดท้ายคำพูดผมมันก็เป็นแค่สิ่งที่ผมคาดเดาไปแล้วก็เห็นจากการเล่นในสโมสรกับทีมชาติเดี๋ยวไปดูกันครับแบบนี้ล่าสุดนี้เลยที่ถึงนี้ก็จะเป็นเจอกับสิงคโปร์วันที่13นะครับแล้วก็ศรีลังกาวันที่18นะฮะพฤศจิกายนก็ไปรอเชียร์รอดูผลงานพวกเขาแล้วกัน นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยครับผม Hot Issue วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ